ำเร็จแบบที่คุณต้องการ เขาเป็นยังไง เขาคิดยังไงแล้วสวมความเป็นนั้นเลย สวมวิญญาณแห่งความเป็น ถูกต้องครูมาเรียบอกว่าสวมวิญญาณความคิด ถูกต้อง สวมวิญญาณความเป็นเลยค่ะ พอคุณเป็นแบบนั้นแล้ว อย่างยกตัวอย่าง คุณบอกว่าคุณเป็นคนดังใน TikTok ผลลัพธ์มันจะเกิดขึ้นก็เมื่อคุณลงมือทำ คนสำเร็จคนดังเขาทำยังไงล่ะ เขาโพสต์คลิปทุกวันไหม เขาหาคอนเทนต์เด็ดๆ สังเกตออกมาแบ่งปัน ออกมาไลฟ์ ออกมาให้ข้อมูลเด็ดๆ ทุกวันไหม เขาทำอะไรอะทุกวันอะเขาสร้างไหม หรือเขานั่งเสพนั่งท้อนั่งทุกข์ หรือเขาลงมือทำแบบสนุก ลงมือทำแบบสนุก ถามตัวคุณเองเลย ถ้าคุณทำคลิปวิดีโอ คุณทำคอนเทนต์แล้วคุณสนุกไหม ถ้าคุณไม่สนุกคนดูไม่มีวันสนุกค่ะ ฉะนั้นมันใช้ได้กับทุกเรื่องนะ ทำคลิปให้สนุกคุณต้องสนุกก่อนหัวเราะสนุกจังเลยค่ะโหยชอบมากเลยเนี่ยที่เนี่ยสนุกมากเลยอ่ะถ้าคุณเป็นนักรีวิว อาหารอันนี้อร่อยมาก วิธีการลดน้ำหนักอันนี้สบายมากเลย หรือแบบเปลี่ยนลุคไงครูมาเรีย ปรับลุคเนี่ยเป็นคนสวย เป็นคนมั่นใจทานอาหารแบบนี้นะคะ เวลาฉีกเป็นเลย เวลาฉีกก็คือฉีกแบบคนสวยเนาะใช่ปะฉีกขนมปังแบบคนสวยป้ายปาดเนยปาดแยมแบบคนสวย ทานเอาอาหารตักใส่ปากแบบคนสวย inner คือเป็นก่อนเลย ถูกไหมง่ายไหมใครว่าง่ายบ้าง แล้วคุณลงมือทำค่ะ และคุณจะได้ผลลัพธ์ก็คือการมีในสิ่งที่คุณต้องการนั่นเอง สุดยอดนะ เยี่ยมนะ ใครว่าเยี่ยมบ้าง พิมพ์เยี่ยมให้หน่อย โอ้โห เยี่ยมมาก น้ำหวานชุ่มคอมาก ชื่นใจ วันนี้ได้ปลดปล่อยสิ่งที่ช่วยให้ผู้คนได้ตื่นรู้เนาะ ช่วยให้พวกคุณได้ตื่นรู้ ช่วยให้ลูกศิษย์ทุกคนได้แบบฟังแล้วรวย ดูไลฟ์นี้แล้วรวย ใครมีความรู้สึกรวยขึ้นบ้าง พิมพ์รู้สึกรวยขึ้นให้หน่อย เยี่ยมมากค่ะ พี่พงศ์บอกว่าเยี่ยมมากค่ะ คุณอนันต์บอกว่าเยี่ยมมากครับนะคะ ช่างตีบอกว่าสุด